กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ กับผมนายปรีชา มหาวัน อาจารย์ผู้สอนสาขางานยานยนต์ วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ วันนี้จะมานำเสนอ นวัตกรรม งานวิจัย ชื่อเรื่องชุดฝึกทักษะการตรวจสอบระดับน้ำมัน พวงมาลัยพาวเวอร์รถยนต์ ในรายวิชางานเครื่องล่างและส่งกำลังยานยนต์ หน่วยที่ 8 เรื่องงานบำรุงรักษาระบบพวงมาลัยพาวเวอร์รถยนต์สำหรับนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 1 สาขางานเทคนิคยานยนต์ วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ ห้อง AU 4103 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โดยมีวัตถุประสงค์ในการวิจัยดังนี้ ข้อที่ 1 เพื่อสร้างชุดฝึกทักษะในการตรวจสอบระดับน้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์ รถยนต์ในรายวิชางานเครื่องล่างและส่งกำลัง ข้อที่ 2 เพื่อหาประสิทธิภาพ ในการใช้ชุดฝึกทักษะ การตรวจสอบระดับน้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์ ของรถยนต์ ข้อที่ 3 เพื่อศึกษาหาความพึงพอใจต่อการใช้ชุดฝึกทักษะในการตรวจสอบระดับน้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์ของรถยนต์ในรายวิชางานเครื่องล่างและส่งกำลังยานยนต์ ต่อไปจะเป็นการสาธิต การใช้งานชุดสื่อการสอนระบบพวงมาลัยพาวเวอร์รถยนต์ ในการบริการระบบพวงมาลัยพาวเวอร์รถยนต์จะมีอยู่ 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือการตรวจสอบระดับน้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์ ขั้นตอนที่ 2 คือขั้นตอนในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตขั้นตอนในการตรวจสอบระดับน้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์ การตรวจสอบน้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์จะสามารถตรวจสอบได้ 2 ลักษณะคือ 1 คือลักษณะเครื่องยนต์มีอุณหภูมิต่ำคือเราไม่ได้ติดเครื่อง ส่วนที่ 2 คือขณะที่เครื่องยนต์มีอุณหภูมิสูง หรือติดเครื่องนะครับ ขั้นตอนแรกในการตรวจสอบขณะที่เครื่องยนต์มีอุณหภูมิต่ำนะครับ เราก็สาธิตให้นักศึกษาดูว่าขณะที่เครื่องยนต์มีอุณหภูมิต่ำในการตรวจสอบระดับน้ำมัน ในการตรวจสอบระดับน้ำมัน ถ้าน้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์อยู่ในระดับปกตินะครับ ขีดระดับน้ำมันจะอยู่ที่ขีดในตำแหน่งที่มีสัญลักษณ์ตรงก้านวัดที่เขียนคำว่า cool นี่คือการตรวจสอบในขณะที่เครื่องยนต์มีอุณหภูมิต่ำต่อไปจะเป็นการสาธิตขณะ ที่เครื่องยนต์มีอุณหภูมิสูง นะครับโดยชุดสาธิตคือ 1 ติดเครื่องถ้าเป็นเครื่องรถยนต์จริงต้องทำการสตาร์ทเครื่องแต่นี่เป็นชุดสาธิตนะครับเราก็จะใช้มอเตอร์เป็นตัวสาธิตนะครับในการตรวจร้อนนะครับในการตรวจขณะที่เครื่องยนต์มีอุณหภูมิสูงนะครับให้สตาร์ทรถทิ้งไว้ นะครับ ให้สตาร์ทรถทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะครับ5นาทีนะครับเพื่อที่จะให้ อุณหภูมิของน้ำมันร้อนนะครับในการตรวจเช็คถ้าน้ำมันมีอุณหภูมิที่ร้อนเครื่องยนต์มีอุณหภูมิสูงระดับปกติของ น้ำมันพวงมาลัย power จะขึ้นมาอยู่ขีด hot นะครับนี่คือขั้นตอนแรกคือการตรวจสอบ น้ำมันพวงมาลัย power ต่อไปส่วนที่2นะครับส่วนที่2คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันพวงมาลัย power เราสามารถสาธิตในชุดสื่อการสอนนี้ได้นะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันพวงมาลัย power เราจะถ่ายน้ำมันออกจากกระปุกเก็บน้ำมันสำรองนะครับถ้าเป็นรถจริงเนี่ยจะถอดน้ำมันจากท่อ ไหลกลับหรือที่เราเรียกว่าท่อ return นะครับชุดสาธิตก็จะสาธิตได้ง่ายนักศึกษาจะเห็นภาพนะครับโดยนะครับ ออกแบบให้มีวาล์วนะครับวาล์วเปิดปิดนะครับในการเปิดวาล์วนี้หมายถึงในการถอดท่อ return ถ้าเป็นรถปกติถ้าเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องน้ำมันจะไหลออกมาเพียงนิดเดียวนะครับเราก็ทำการสตาร์ทเครื่อง นะครับสตาร์ทเครื่องจากนั้นค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปซ้ายสุดนะครับ ไปซ้ายสุด ไปขวาสุด นะครับสักประมาณสัก 1-2 รอบนะครับซ้ายสุด ขวาสุด นะครับจนน้ำมันในกระปุกเก็บน้ำมันสำรองนะครับจนน้ำมันจากกระปุกพวงมาลัยไหลนะครับไหลออก ไปยังกระปุกที่เราเตรียมไว้นะครับจากนั้นดับเครื่องนะครับดับเครื่องนะครับเอาท่อ return เสียบเข้าไปยังตำแหน่งเดิมนะครับจากนั้นก็เอาน้ำมันพวงมาลัย power นะครับเอาน้ำมันพวงมาลัย power นะครับอันใหม่นะครับใส่เข้าไปนะครับ เติมเข้าไปพอประมาณจากนั้นสตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่อง นะครับสตาร์ทเครื่องจากนั้นหมุนพวงมาลัยไปซ้ายสุดเพื่อที่จะทำการไล่น้ำมันจากปั๊ม power ไปยัง กระปุกพวงมาลัยนะครับ ซ้ายสุด ขวาสุดนะครับ ดับเครื่องนะครับ ตรวจสอบดู ระดับของน้ำมันนะครับ ถ้าระดับน้ำมันปกติต้องอยู่ในระดับฮอตนะครับ แต่นี่น้ำมันยังไม่อยู่ในระดับปกติ เราต้องเติมน้ำมันเข้าไปให้เต็มนะครับ จากนั้นนะครับก็นะครับทำอีกหนึ่งรอบนะครับ จากนั้นก็มาตรวจวัดระดับน้ำมันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าระดับปกตินะครับ น้ำมันจะอยู่ ในระดับฮอตนี้ นะครับ นี่คือวิธีในการสาธิตในการใช้สื่อการสอนชิ้นนี้ครับ ผลการใช้ชุดฝึกทักษะระบบพวงมาลัย power รถยนต์ โดยจะแบ่งเป็น 3 ข้อ ข้อที่ 1 ชุดฝึกทักษะระบบพวงมาลัย power รถยนต์ ช่วยกระตุ้นให้นักศึกษามีความสนใจอยากเรียนต่อเนื่อง ข้อที่ 2 ชุดฝึกทักษะระบบพวงมาลัย power ของรถยนต์มีขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งาน สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก และมีพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์หลังจาก ปฏิบัติงานเสร็จ ข้อที่ 3 ชุดฝึกทักษะระบบพวงมาลัย power รถยนต์ สามารถใช้ฝึกทักษะนักศึกษาให้เกิดทักษะ ก่อนที่จะไปปฏิบัติงานกับรถยนต์จริง ๆ ได้